สวัสดีค่ะ มาพบกับแท็กคอถมศูนย์เคลือบแก้วเคลือบเซรามิกและติดฟิล์มใสกันรอยจังหวัดนครปฐมกันอีกแล้วจ้า วันนี้พามาส่งงานกับเจ้าคันข้างหลังนี้เลยค่ะ Mazda CX-30 สีเทานมแบบนี้นะคะ สีสวยๆแบบนี้เนาะป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะคะ เดี๋ยวแท็กจะพาไปชมเลยว่าคันนี้ทำอะไรบ้างไปชมกันเลยจ้า นี้นะคะเลือกเข้ารับบริการเคลือบกราฟีนไฮกรอส 10H พร้อมติดฟิล์มใสกันรอยกันสะเก็ดหินแนวปะทะส่วนหน้าเลยนะคะ แนวปะทะส่วนหน้ามีตรงไหนบ้างนี่เลย ชิ้นใหญ่เลยค่ะฝากระโปรงนะคะ นี่คือฝากระโปรงเลย ติด ตรงนี้ค่ะกันชนหน้าทั้งหมดเลยนะคะ และก็ไฟหน้า แล้วก็ชุดโครเมียมเซตหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ วิ่งเส้นนครปฐมไม่ต้องห่วงเลยรถ10ล้อรถดินรถหินรถใสเยอะมาก หลีกเลี่ยงยากค่ะ ป้องกันไว้อย่างนี้เลย ดีกว่าแก้ไขนะคะ ตัวนี้เรามีให้บริการไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มครึ่งหัว แนวปะทะส่วนหน้าหรือเต็มคันเราก็มีให้บริการค่ะ สนใจแบบไหนอยากได้แบบไหนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ทักสอบถามแท็กเข้ามาได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปชมผลงานคันนี้เต็มๆคันกันเลยจ้า